สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้พี่ณีก็มายืนอยู่ที่ เมือง St_moritz นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวพี่ณี จะพาไปชมบรรยากาศนะคะ แหล่งช้อปปิ้งของเมือง St_moritz นะขึ้นรถไฟมาเองนะคะทุกคน เสี่ยงมาแต่เช้าเลยนะ เราก็ไม่หลงนะ ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ พี่นีพากไม่เป็นเนาะ อันนี้เมือง St_moritz จะเป็น แหล่งช้อปปิ้งนะคะทุกคน เรามาดูราคากันนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อคลุมรองเท้า เรามาดูราคากันนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น โบสถ์นะคะก็เป็นเวลา 11:30 พี่นีมาถึงที่นี่ก็ 11 โมง แล้วนะคะทุกคน แต่ว่านั่งคิดว่าเราจะเดินไปไหนก่อน จะเป็นโบสถ์นะคะทุกคน ก็จะเป็น ร้านอาหาร <laughs> อย่า ที่นี่จะพากไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคน ที่ช้อปปิ้งนะคะทุกคน พี่นีก็จะวนๆอยู่แถวนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามีข้างบนนี้เขาก็จะเล่นสกีกันนะคะทุกคน อากาศก็เย็นนะคะทุกคนแต่ไม่หนาวมาก <laughs> นี่ก็ถอดเสื้อ <laughs> ถอดเสื้อนะทุกคน พี่นีก็อยู่ตรงนี้เนาะแล้วเก็บภาพแถวนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรา อันนี้ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะทุกคน ดูเงาพี่นีนะคะทุกคน เห็นเงาพี่นีไหม คนพี่นีก็แบกขากล้องเนาะ คนก็มอง <laughs> ขากล้องก็จะล้ม <laughs> ทุกคน จริงๆแล้วก็ จะสวยนะคะ เมือง St_moritz นะคะทุกคน นี่ก็จะเก็บภาพช้าๆเนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปเก็บข้างล่างค่ะทุกคน ก็เป็นโบสถ์นะคะทุกคน โบสถ์ของเมือง St_moritz <laughs> อากาศก็เริ่ม จะเย็นมากแล้วนะคะทุกคน พี่นีก็จะพาก ไม่ค่อยจะเป็นเนาะ ก็คือ พี่นีพากไม่เป็นเนาะก็จะวันนี้ทั้งวันเนาะพี่นีก็จะเดิน เก็บภาพ บรรยากาศของเมือง St_moritz นะคะทุกคน อันนี้ก็คงจะเป็นโรงแรม5ดาวสำหรับ คนรวยมากๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะดูลงไปข้างล่าง <laughs> ก็ได้แดดนะคะทุกคน พี่นีก็จะถ่ายตัวพี่นีไปด้วยเนาะแล้วก็วิวไปด้วยเนาะ <laughs> เพื่อแสดงตัวตนนะให้คนรู้ว่าอันนี้เราไม่ได้ก๊อป วิดีโอเราพี่นีถ่ายทำเองนะคะทุกคน พี่นีก็มายืนอยู่หน้าโรงแรมนะคะทุกคนหน้าโรงแรม ใหญ่ของ St_moritz นะก็คงจะเป็น5ดาวเนาะไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> เขาจะนับดาวยังไงก็เป็นโรงแรมที่ใหญ่มากนะคะทุกคนเมื่อกี้พี่นีก็เก็บบรรยากาศ ข้างบนนะคะตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศข้างนอกนะคะทุกคน ก็จะสวยงามมากเนาะ ก็ใหญ่โตนะคะ ใหญ่โตมาก ไม่มีไม้นะคะพี่นีก็ไปไกลไม่ได้นะคะทุกคน ข้างหน้าพี่นีก็จะเป็น ร้านนะคะร้าน ขาย กระเป๋าที่มียี่ห้อ ดังมากนะคะทุกคน ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะทุกคนพี่นีก็มายืนอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้นี้ใช้ให้ลูกคนรวยถ่ายรูปให้นะคะทุกคน แถวนี้ย่านนี้จะมีแต่คนรวยนะคะที่เขามาพักแล้วก็มาช้อปปิ้งกันนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่นีจะพาทุกคนดู ที่ช้อปปิ้งเนาะ ก็จะเป็น ร้าน Dior นะคะทุกคน เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะทุกคน คนก็หันมามอง ที่นี่เนาะ ก็จะไปหาอาหารทานสักหน่อยนะคะทุกคน ก็นี่แหละค่ะทุกคน ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนที่เขามีเงินเนาะ ทุกอย่างก็จะถนนนี้นะคะ ที่พี่ณีบอกว่า เมือง St_moritz นี่ จุดของ คนรวยนะ ลูกคนรวยๆมา เที่ยวกันนะคะ แล้วก็มาช้อปปิ้งนะคะทุกคน เสียงรถ โห หม้ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็เห็น ผู้หญิงเนาะ เขามี มากันเนาะ แต่งตัวกันสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เข้าช้อปปิ้ง คนที่เข้าช้อปปิ้ง คนที่มาช้อปปิ้ง ตามร้านนะคะ ก็มีละไม่เยอะนะ แต่พี่ณีคิดว่าถ้าได้ลูกค้าคนหนึ่งคุ้มนะคะทุกคน คุ้ม คนเยอะนะคะ พี่ณีก็ไม่กล้า ถ่ายมากเนาะ อยากเจอเจ้าชายนะคะทุกคน ซื้อแหวนเพชรให้สักวงหนึ่ง โอ้ magnifique แหวนสวยๆนะคะทุกคน เดินไปเดินมาทุ่ม <laughs> เจ้าชาย <laughs> พี่นีก็จะเพลิดเพลินเลยนะคะทุกคน เดินชมของสวยๆนะคะ <laughs> เดินชมของสวยๆงามๆนะ <laughs> แล้วก็จะมี ข้างในก็จะมี รองเท้ามีอะไรเนาะ คนรวยนะคะ คู่หนึ่งก็ หลายนะคะทุกคน <laughs> คือลูกค้าเข้าคนหนึ่งเนี่ย คุ้มนะคะทุกคน คุ้มมากเนาะ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนที่เขามีเงินนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นี่ก็จะเก็บ ภาพบรรยากาศ ไปเรื่อยๆเมือง St_moritz สวยงาม อลังการจริงๆนะคะทุกคน Bonjour. นะ ก็จะหาที่นั่งก่อนนะคะทุกคน โอ้ย <laughs> ป๋าเหล่ให้สตังค์มา200นะคะ200แฟรงก์ก็ ให้พี่นีหากินข้าวนะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรได้นะ ราคามัน ของมันไม่ใช่เหมาะสำหรับพี่นีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ